และนี่คือข้าวขาหมูบุฟเฟ่ต์ by เจ๊แนทบอกเลยครับมาที่นี่กินขาหมูคากิไส้ไม่อั้นในราคาเพียง เจ็ดสิบเก้า บาท ไม่จำกัดเวลาแถมเขายังมีข้าวหมูแดงและข้าวมันไก่ให้เราได้กินจุใจ กินเท่าไหร่ก็ได้ เติมกี่ครั้งก็ได้
ถ้ามากินบุฟเฟ่ที่ร้านต้องทำยังไงบ้างครับ
ตักข้าวได้เลยนะคะ จะมีข้าวมันแล้วก็ข้าวธรรมดาค่ะ ทานได้ทั้ง สาม เมนูเลยนะคะ ร้านเราจะมีข้าวขาหมู ข้าวหมูแดง แล้วก็ข้าวมันไก่ค่ะ จ่ายในราคา เจ็ดสิบเก้า บาท ทานได้ทั้ง สาม เมนูค่ะ ไม่จำกัดเวลาค่ะ ของเราทานได้ตลอดเลยลูกค้ามาเติมได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวมัน ข้าวหมูแดง แล้วก็ข้าวขาหมูค่ะ แล้วก็ของเราจะมีขนมหวานเป็นเฉาก๊วยทานฟรีด้วยนะคะ
โอ้ยขาหมูสีสันน่ากินมากแล้วดูเปื่อยมากเลยชื้อโอ้โหหมูคือเปื่อยนุ่มเลยแบบแทบจะละลายแต่น้ำราดผมรู้สึกว่าเขาจะแบบออกเบสกลางๆไม่ได้เค็มไปไม่ได้หวานไปเออให้เรามากินกับน้ำจิ้มน่าจะเข้ากันไม่เลี่ยนอ่าเราลองราดน้ำส้มขาหมูดูนี่น้ำส้มขาหมูมันดีมากเลยมันมีความแบบเปรี้ยวๆเปรี้ยวนำแบบแหลมๆแล้วก็หวานตามเอามากินกับตัวคากิไม่เลี่ยนแล้วมันกินเข้ากันดีวิพระเอกตัวหนึ่งไส้จริงๆตัวขาหมูนะเขาจะมีให้เลือกเนื้อหนังคากิไส้อันนี้เราสั่งเป็นคากิกับไส้เลยเอาแบบเน้นๆเลยลองดูที่ไส้สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มบอกเลยไส้โคตรดีไส้เขาจะมีความเปื่อยนุ่มและตัวสมุนไพรที่เขาตุ๋นที่เป็นขาหมูอ่ะมันเข้าไปในไส้อ่ะไส้ไม่คาวขอชิมหมูแดงกับน้ำราดแล้วก็ข้าวดูก่อนไม่ต่างกับไปกินร้านอาราคาร์ทเลยหมูแดงนุ่มไม่แห้งความพิเศษของเขาคือน้ำราดหมูแดงเว้ยหวานๆแล้วก็เค็มๆชิมข้าวมันไก่เปล่าๆก่อนยังไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มส่วนตัวผมข้าวมันไก่ก็คือปกติอ่ะเป็นไก่ต้มที่เขาไม่ได้ปรุงรสชาติอะไรมากมาย
ปิดท้ายครับเขายังมีของหวานเป็นเฉาก๊วย ถ้าใครสนใจร้านข้าวขาหมูบุฟเฟ่ต์ by เจ๊แนทร้านเขาจะอยู่คลองสามตลาดจัมโบ้เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ใต้คลิปนี้ บอกเลยครับใครชอบกินข้าวขาหมูข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงไม่ควรพลาด